ได้ทานสักที เมื่อกี้ในคำแรกนะ สำลักเลย <laughs> มานะคะ มาทานด้วยกัน มีผัดกะเพราเนื้อเนาะ โอ้โห สุดยอดเลย แล้วก็ <coughs> ไข่ดาว กรอบๆ มีกึ๋น กึ๋นทอดด้วยนะคะ ชุบแป้งทอดอร่อยมาก แล้วก็ <coughs> โอ้ เขาเรียกอะไรนะ ต้มแซ่บเมื่อกี้นี้ต้องระวังแหละ เมื่อกี้นี้เข้าไปสำหรับเพราะว่าบัวใส่กะเพราลงไปด้วย แล้วพอตำพริกกับกระเทียมใส่ลงไปเนี่ย โอ้อร่อย มีเอ็นแก้วด้วยนะคะ ผักสดๆ สตอ ถั่วฝักยาว มะระสด มะเขือพวง แตงสดๆ <coughs> ไว้เสียงหายแล้ว มาทานด้วยกันนะคะ บางคนบอกว่าบัวทานกี่คนทานคนเดียว อืม โอ้ยบัวฉุน <coughs> ต้องระวังนะ เพราะว่า <coughs> ถ้าบัวสำลักแล้ว แล้วแล้วเผ็ดมากเลยนะกะเพราบัว อุ้ยซอแหละ <coughs> กะเพราบัวเผ็ดไอ ผัดกะเพราบัวเผ็ดมากเลย โอ้ย sorry เมื่อกี้สตาร์ท โอ้โหสำลักเลย ถ้าบัวไปตัดออกแล้วคงจะขำกันน่าดูเลยนะจริงๆสำลักจริงนะ ดูดิ <coughs> อืม แล้วออกมาร้อนๆนะ อากาศที่นี่ วันนี้อากาศกำลังดีนะ แต่เขาบอกว่าเขาหนาว แต่บัวอากาศกำลังพอดี อืม บัวทานข้าวกล้องนะ อร่อย อืม หอมมากเลยนะ บัวชอบอ่ะ มันมันไม่แข็งอ่ะ มันมันดึงดึงดี อืม สตอ อร่อยมากเลย คำตัวเอง นี่สเต็กชิ้นเดียวนะเนี่ยได้เยอะมากเลย ที่จริงอ่ะ บัวที่จริงบัว <coughs> ถ้าบัวจะทำสเต็กนะบัวจะซื้อเอา ไม่เอาแบบอย่างดีไงเนี่ยถ้าจะทำผัดกะเพราอ่ะ มันก็ริบอายมันก็เซลลูลอยด์แหละ แต่เอาแบบว่า คือเนื้อสดๆมันจะอร่อย อันนี้มันเนื้อสเต็กอย่างดีไง บัวกินไม่ทันก็เลยมาทำสเต็กมาทำผัดกะเพรา ผักมันมี เมื่อกี้กินน้ำซะเกือบอิ่มแล้วสำลัก <coughs> อร่อยนะต้มแซ่บใส่ใบกะเพรา มีผักชีใบเลื่อยด้วย <coughs> ระวังระวังเดี๋ยวสำลักอีก <coughs> โอ้ยกลัวแล้ว คือมันฉุนนะ แต่มันอร่อยไง ทำเองอร่อยเอง <coughs> นี่แหละเนาะสาวสาวไทย สาวผู้ไทยในต่างแดน ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนโต๊ะ เราต้องทำกินเอง ถ้าเมืองไทยเนาะ เดินไปตลาดโต้รุ่ง ไข่ดาวฟองที่สองแล้ว อืม ไข่ดาวบัวอร่อยกรอบมากเลยนะ ทานไข่ดาว ทาน <coughs> ผัดกะเพราไม่มีไข่ดาว ก็เหมือนลำไม่มีแคนนั่นแหละ บัวเราต้องครบชุด หน้าหนาวเข้ามาแล้ว <coughs> จะควบคุมน้ำหนักตัวเองอยู่ไม่ไหวอ้วนมากเลย เพราะว่าหน้าร้อนบัวดื่มพาเซโคคืนละขวดพาเซโคน้ำตาลเยอะนะ ไวน์แดงเนี่ย บัวดื่มแต่บัวจะไม่เคยดื่ม นานๆทั้งหมดขวดหนึ่งก็คือเยอะเพราะว่าไวน์แดงมันจะ มันจะแรงแรงกว่าพาเซโค อืม มาละ อืม จะหนาวอากาศเย็นนะ ฝรั่งเขาหนาวไหม เขาบ่นว่าทำไมบัวมาเปิดประตู บัวเป็นคนขี้ร้อน <coughs> ค่อยๆทาน บัวสำลักอีก บางคนก็ไม่มาเรากวนเลยละ อร่อยอร่อย จริงนะถ้าอยู่นี่ถ้าเราปลูกผักเองนะเราจะ save มากเลย ผักมาจากเมืองไทยแพงแต่ที่นี่ก็แพงเหมือนกันนะ เพราะว่า <coughs> บัวปลูกเองไม่เป็นเนาะ บัวพี่พี่สาว ส่งมาให้ next day ชื่อกันน่ารักมากพี่ไหม บัวมาอยู่นี่นานจริงนะแต่บัวไม่เคยส่งของนะ เพราะว่าทุกอย่างมีแต่ บอสใหญ่เขาทำให้ บัว ขึ้นรถเมล์ก็ไม่เป็น รถไฟก็ไม่เป็น แท็กซี่บัวยังไม่เคยออเดอร์เองเลย มีแต่ลูกเต้าออเดอร์ให้ จริงบางทีอ่ะไม่ดีนะคือเรามาคือเขาทำให้เราทุกอย่างก็เลยทำให้เราเหมือนว่าเป็นง่อยเลยทำอะไรก็ไม่เป็น เวลาจะไปไหนเนี่ยขนาดจริงๆเนาะบัวไปช้อปปิ้งอ่ะ car park อ่ะ สามียังบัวต้องโทรสามีต้องจอดให้ ต้องจอด เมื่อก่อนเนี่ยขี่รถโอ้โหล่องเหนือล่องใต้เดี๋ยวนี้ บัวไม่ค่อยไปไหนเลย อยู่แต่ที่บ้านอะไรมากก็ซื้อกับข้าวแถวนี้ อืม อร่อยมากค่ะ การทำ YouTube ก็ไม่เหงาเนาะนั่งทานข้าว อัดคลิป เหมือนเหมือนเหมือนเราไม่ได้คุยคนเดียวนะ <laughs> อย่างน้อยๆเราก็ได้กัลยาณมิตรที่ดี อืม ถ้าไหนไม่ใช่เราก็ถอยออกมา แต่ดีที่สุดเนาะ ทำ YouTube มันเหมือนมีดสองคมนะ คือ ก็เหมือนคือการพูดจริงๆไม่แต่คำเม้นคำพูดคำอะไรอะ มันก็สื่อเหมือนกับว่านี่แหละ คือตัวตนของเรา แต่ละคน attitude แต่ละคนนิสัยเป็นยังไงใช่ไหมเหมือนเนี่ย <coughs> การทำ YouTube การ ด่ากันหรืออะไรนั่นน่ะ คือมันก็จะบ่งบอกว่าคือตัวตนของเรา คือเราจะ fake ไม่ได้ บัวหนึ่ง การทำ YouTube หนึ่ง บัวเป็นคนที่ respect นะ คนที่มีประสบการณ์เขาพูดอะไรบัวจะฟัง บัวจะเป็นคนแบบอืม เพราะว่าหนึ่งบัวก็มาทำแต่บัวไม่เก่งนะบัวคือทำลงเนี่ยทำคลิปเนี่ยบัวก็ลง real ๆบัวไม่ได้มานั่งตัดต่ออะไร แต่บัวก็ happy ในสิ่งที่บัวเป็น การทำ YouTube ดีที่สุด เรา คือจะเก่งชั่งก่อนพูดก่อนทำบางทีพอเราทำไปแล้ว มันได้ไม่คุ้มเสีย บางทีพูดจริงๆนะ คือ คือเหมือนแก้วมันแตกไปแล้วมันเอาคืนมาไม่ได้ แต่เหมือนคือเราทำแล้วเหมือนว่า คือเราทำเราพูดออกไป หนึ่ง คือพูดจริงๆนะ อย่างน้อยๆบัวก็อยู่ตรงนี้มาสี่ปี การทำ YouTube หนึ่ง ถ้าเราไม่ถูกใจหรืออะไรก็ถอยออกมาดีที่สุด คือทุกคนมีวุฒิภาวะ จะไปนั่งทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มีใครกลัวใครหรอก ไม่มีใครยอมใครหรอก ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ control เราจะเอาชนะอารมณ์เราได้ไหม แต่พอพูดไปแล้วบางทีได้คุ้มเสีย เราต้องมองว่า คือบัวอย่างน้อยๆนะ บัวก็รู้จักคนเยอะมาก และหนึ่งคือบางทีเราเพิ่งก้าวเข้ามา คือบางทีอ่ะเราไม่ได้ว่าบัวใหญ่หรืออะไรอ่ะ แต่บางทีอ่ะ ถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ คุณไปชนรถสิบล้อคุณมีแต่เสียกับเสีย คือบางทีซ่อมก็ไม่ได้ด้วย แต่คือดีที่สุดเนาะการทำ YouTube คือเปิดใจซึ่งกันและกันบางทีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดอะบัวบางทีนะบางทีถ้าอะไรมันไม่นั่นก็เราก็แค่ถอยออกมาอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันสำหรับบัวนะในความรู้สึกบัวแต่บางคนเราก็ไม่รู้อันนี้เราพูดในความรู้สึกของบัวไม่ได้ว่าใครนะคะ <coughs> แต่มาอยู่ตรงนี้บัวยอมรับนะบัว happy บัวได้ร้องเพลงสนุกเจอพี่ๆทุกคนจริงๆบัวจริงๆบัวมาอยู่นี่บัวไม่ค่อยจริงๆนะบัวไม่เคยมีปัญหากับใครคือที่เรื่องที่เกิดมาบางครั้งบัวก็ช็อกอยู่นะบัวเฮ้ย <laughs> แต่ก็เราก็นั่นแหละคือต่างคนต่างอยู่เราคือจบแล้วก็จบไปเราไม่ไม่อินโวตอีกเนาะนั่นแหละพอแล้วก็พอทานข้าวแล้วมันก็อร่อยดีเนาะ <laughs> แต่จริงๆการทำ YouTube ก็บางทีร้อยพ่อพันแม่เรามาเจอกันจะให้ทุกคนมาเจอมาถูกใจเราเป็นไปไม่ได้หรอกอืมอยู่เป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีดีที่สุดหนูทำ YouTube เราไปหาเขาเข้ามาเราบางที <coughs> เวลาเราไม่ตรงกันเนาะบัวเป็นคนถ้าอยู่ตรงไหนบัว happy นะบัวจะแช่อย่างนั้นแหละออกไปแล้วไม่ออกมันเนี่ยไปบ้านพี่พวงพี่พวงพี่สายทองพี่คุณพี่จงในพี่ๆที่น่ารักทุกคนคุณพี่มงพี่ไหมเนี่ยเหมือนหญิงเล็กเนี่ยคือกลุ่มของพวกเราเนี่ยเหมือนคือน้องถ้าเก็บชั่วโมงนะบัวจะอยู่ให้นานหน่อยนั่นแหละถ้าถ้าที่กลางคืนนะบัวจะจอดแช่ไว้เลยเพราะว่าเวลานอนบัวนะบัวสบายไงแต่ถ้าวันไหนคนขึ้นไลฟ์ช่วงเรานอนถ้าบัวไปไม่ได้บางทีบัวก็เอออาจจะไปหลังบ้านให้แต่อาจจะช้าบ้างแต่เราก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันอืมโอเคนะคะอร่อยมากขอบคุณทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเข้ามาแล้วขอทุกคนมาดูคลิปบัวขอให้เฮงปังๆถูกหวยด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเพื่อนๆกัลยาณมิตรที่ดีนะคะขอทุกคนดูแล take care ตัวเองนะคะ love ๆนะคะขอ <coughs> เดี๋ยวจะกินต่อยาวต่อไป <laughs> ขอจบเพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบาย take care นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งดำในคลิปต่อไปด้วยนะคะ